กิน
สวัสดีครับพวกผมนะฮะโต้ Opto Toy นะฮะ
กินเนี่ย กินเนี่ย
คลิปนี้มารีวิวนะฮะสำหรับตัวรถแมคโครเด็กนะฮะที่สามารถตักได้จริงนะครับตัวนี้นะครับสร้างเสริมประสบการณ์นะครับให้กับเด็กนะฮะเหมาะสำหรับเด็กอายุ 2 ขวบขึ้นไปนะครับที่สามารถที่จะเล่นได้นะครับมีหลายสีสีดำสีขาวสีฟ้าสีแดงนะฮะเดี๋ยวจะส่งรูปให้นะถ้าใครสนใจนะสามารถทักมาทางแชททางไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะครับตัวนี้จะประกอบด้วยอะไรบ้างนะฮะฐานของเขานี่เป็นเหล็กนะฮะฐานของเขาจะเป็นเหล็กตัวนี้จะไม่มีล้อนะฮะข้อดีของการไม่มีล้อก็คือว่ามันจะนิ่งนะฮะถ้าเรามีล้อเนี่ยถ้าเด็กนั่งเนี่ยมันจะเลื่อนนะฮะจะทำให้อันตรายได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเบาะนะเบาะนี้ก็มีหลายสีในการเลือกนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว เขาเรียกว่า บังหลังไว้นะฮะกันหลังไว้นะครับวิธีการเล่นนะครับวิธีการเล่นเนี่ยไม่ยากนะครับเราก็นั่งเล่นแบบนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นการตักแบบนี้นะครับ บุ้งกี่ตักเข้าตักออกนะนี่คือตัวนี้ นะครับตัวขวามือเนี่ยก็ดันขึ้นดันลงแบบนี้เลยนะครับส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยก็คือการยกนะฮะยก นะยกของอาร์มยกของแขนลักษณะอย่างนี้นะครับวิธีการเล่นไม่ยากนะครับตัวนี้ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะครับไม่ต้องใช้ น้ำมันนะครับนี่ เล่นก็ตักแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ตักดึงขึ้นมา แล้วก็ใส่แบบนี้ นี่นะครับ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะฮะเด็กก็เล่นได้นะครับตักแบบนี้เลย แล้วก็แบบนี้ นี่นะครับ ใช่ไหมครับ นี่ฮะดึงเข้าดึงออกลักษณะอย่างนี้ ยืดออกไปก่อนนะฮะแล้วก็ตักแล้วก็ขุดออกมา พอขุดออกมาเสร็จก็ ใส่รถดำ ลักษณะนี้นี่นะครับตัวนี้ก็สามารถหมุนได้นะครับหมุนได้360องศาเลย นะครับ หมุนได้360องศาเลยหมุนได้แบบนี้เลย นี่ฮะเราก็ตักได้เลยนะครับ
ได้
เด็กแนะนำว่า2ขวบขึ้นไปนะฮะก็สามารถเล่นได้นะครับเสริมสร้างพัฒนาการนะฮะกล้ามเนื้อของเด็กนี่นะครับ ก็ขุดได้เรื่อยนะครับนี่เลย นะครับ นี่ ได้เหมือนจริงเลยนะราคา 1,990 บาทนะฮะส่งให้ฟรีนะฮะส่งฟรีนะครับตัวนี้เลย เล่นแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมฮะ ตรงนี้บุ้งกี่ของเขาอะนะครับก็เป็นบุ้งกี่ก็เป็นเหล็กนะฮะตัวนี้เป็นเหล็กหมดเลย นะครับล้างน้ำได้นะเวลาเราสกปรกเราก็ล้างน้ำได้นะครับมันเป็นการโยกลักษณะอย่างนี้เห็นไหมครับ นี่ฮะทนทานนะครับตัวนี้ นี่ครับขุดเหมือนจริงเลย นี่ครับ ไม่ต้องมือเปื้อนมือไม่ต้องเปื้อนเลยนะครับสำหรับตัวนี้ เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นได้นะครับนี่ ก็ขุดแบบนี้นะครับ หมุนได้เหมือนจริงเลย โอเคนะครับถ้าท่านใดสนใจนะฮะติดต่อได้เลยนะครับกับ Opto Toy นะครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ